สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Believer369 ซึ่งคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์คนเกิด ราศีกรกฎและลัคนากรกฎสามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID มาที่ believer369 ตรงท้ายของหัวข้อชื่อเรื่อง แล้วก็ด้านล่างของคำอธิบายใต้คลิปแอดไลน์ ID มาถามค่าครูได้ครับก็จะได้ราคาพิเศษลดให้2ต่อในต้นเดือนพฤศจิกายนเริ่มต้นตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่10พฤศจิกายนวันที่10พฤศจิกายนเป็นวันสุดท้ายครับแอดไลน์ ID มาถามค่าครูได้ก็จะได้ราคาพิเศษลดให้2ต่อครับวันนี้วันที่4แล้วเหลือเวลาอีกแค่6วันนะครับก็รีบแอดไลน์ ID มาถามค่าครูกันเลยครับก็จะได้ราคาพิเศษลดให้2ต่อเนาะคลิปนี้เป็นการพยากรณ์พื้นวาสนากำเนิดกลับมาแล้วกับซีรีส์พื้นวาสนา ต้องบอกไว้ก่อนว่าซีรีส์เนี่ยมันจะมี3 EP ครับ EP แรกเราพยากรณ์ไปแล้วชื่อเรื่องพื้นวาสนากำเนิดสิ่งที่ได้อย่างรวดเร็วในดวงชะตานะครับก็ย้อนกลับไปฟังได้นะครับก็จะได้รู้ครบถ้วนทั้งหมดนั่นเองนะครับส่วน EP ที่2นี้หมายถึงพื้นวาสนากำเนิดสิ่งที่ได้ช้าแต่ว่ามั่นคงนะในดวงชะตานะครับมันจะต้องผ่านกระบวนการความคิดการวางแผนการวางโครงข่ายอะไรประมาณนี้ครับมันถึงโครงการอะไรเงี้ยมันถึงจะแบบสำเร็จได้แล้วจะมั่นคงนะครับใน EP นี้ส่วน EP สุดท้ายจะเป็น EP ที่3แต่ยังไม่ได้ทำเดี๋ยวจะเป็นอนาคตข้างหน้าพื้นวาสนากำเนิดสิ่งที่มีการเปลี่ยนแปลงบ่อยในชีวิตนะครับหมายถึงสิ่งนั้นเนี่ยจะต้องไม่คงทนถาวรเราควรจะต้องพยายามรู้ไว้ แล้วก็ พัฒนาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงสิ่งนั้นเพื่อให้มันคงอยู่กับตัวเราอย่าลืมนะครับว่าบางทีตัวที่3เนี่ยอาจจะเป็นเรื่องการงานหรืออาจจะเป็นเรื่องของความรักเรื่องของ การเงินมันมีการเปลี่ยนแปลงบ่อยมันไม่เสถียรแล้วเราอยากรวยเราอยากมีความรักที่ดีเราอยากได้การงานที่มั่นคงแต่มันไม่มั่นคงเลยสักอย่างอะไรเงี้ยแล้วก็ต้องไปดูอันนี้สมมุติให้ฟังว่ามันจะเป็นเรื่องอะไรก็เดี๋ยวไปฟังกันได้ในอนาคตนั่นเองครับส่วน EP นี้เรามาดูต่อสำหรับผู้ที่เกิดราศีกรกฎลัคนากรกฎจุดกำเนิดตนุราศีกรกฎทางซ้ายมือได้ทั้งราศีลัคนาใช้จุดเดียวกันครับตนุราศีกรกฎตรงนี้เนาะเรามาเริ่มต้นกันที่ พื้นวาสนาสิ่งที่ได้ช้าแต่มั่นคง เรื่องแรกมันจะมี4เรื่องราวนะครับเรื่องแรกนั่นก็คือ การเงินครับกระดุมพระราศีสิงห์นั่นเองนะ ราศีสิงห์เป็นเรือนกระดุมพระกระดุมพระแปลว่าอะไร แปลว่าความเป็นเศรษฐีเป็นภาษาบาลีแต่หมายความว่าเป็นการเงินนะครับในสมัยนี้เรียกว่าการเงินตามจริงมันไม่ได้แปลว่าการเงินอย่างเดียวแต่มันหมายถึงการเก็บสะสมอะไรก็ได้ที่สะสมแล้วมันจะพอกทวีนั่นแหละมันก็จะหมายถึงกระดุมพระคือการเงินนะครับ ถ้าเงินเอาไปสะสมก็จะเยอะขึ้นแล้วก็รวยได้ในสักวันหนึ่งเรียกว่าความเป็นเศรษฐีแต่ ผมไม่อยากพูดคำนี้เพราะว่า มันเป็นการให้ความหวังของคน และอีกอย่างหนึ่งคนเราไม่ได้เกิดมาจะรวยทุกคน อย่าลืมนะว่าคนรวยในสัดส่วนของโลกใบนี้มีแค่ 1% เองครับ 99% คือคนจนผสมกับคนพอมีพอกินอย่างพวกเราเนี่ย ดังนั้นเนี่ยผมก็เลยคิดว่าไม่อยากพูดคำว่ารวยให้ใคร ฟัง เพราะมันได้ยากแล้วมันก็ไม่ได้แปลว่าจะได้ทุกคนด้วย เรากำลังพูดถึงคนส่วนใหญ่ เวลาผมพยากรณ์จะหมายถึงคนส่วนใหญ่ จะไม่ได้หมายถึงว่าทุกคนนะครับ เพราะว่าในราศีหนึ่งราศีหรือคนหนึ่งลัคนาเนี่ยลัคนาหนึ่งเนี่ยมันจะมีคนเยอะแยะมากมายที่จะเหมือนเรา และอีกอย่างหนึ่งคือ ทุกลัคนาทุกราศีเนี่ยจะมีอายุ ต่างกัน ถูกไหมครับ มีวัยต่างกัน มี อะไรหลาย ๆ อย่างที่ต่างกัน มุมมองความคิด การตัดสินใจ การกระทำทุกคนไม่เท่ากัน แล้วจะบอกว่าเหมือนกันเป็นไปไม่ได้ เพราะราศีกรกฎหรือลัคนากรกฎ มันก็ต้องมีคนที่โชคดี โชคร้าย คนที่ทำอะไรก็สำเร็จไปหมด ทำอะไรก็ไม่สำเร็จไปหมด บางคนก็อาจจะเหมือนกับ มีความรักที่ดี บางคนมีความรักที่แย่ บางคนอกหัก เลิกกับแฟน บางคนเพิ่งเจอแฟนใหม่ได้คน ดีถูกใจอยู่กันยาวนาน มีหมดครับ ถูกไหม ทุกราศีต้องมีหมด มันไม่มีหรอกว่าราศีนี้จะเฮยกแบบ ยกแผงแบบเหมือนถูกลอตเตอรี่อ่ะเอาง่ายๆ เหมือนคุณสมมติว่าถ้าเผื่อคุณซื้อลอตเตอรี่ทุกใบในแผงหนึ่งนะครับ ถามว่าคุณจะถูกทุกใบไหม นั่นแหละครับ เหมือนกันเลย ไม่ถูกทุกใบแน่นอนถูกปะครับ ดังนั้นมันต้องมีถูก แต่มันไม่ถูกทุกใบ เพราะว่านี่ก็เหมือนกัน หนึ่งราศีมันต้องมีคนที่สมหวังและไม่สมหวัง เพราะมันอยู่ที่การเลือกการคิดการตัดสินใจและการกระทำของคนเรา มันจึงได้ผลต่างกัน มนุษย์ไม่มีความว่าซ้ำกัน เพราะมนุษย์เรามีความคิดที่ละเอียด มีการจิตใจที่ซับซ้อน และมีการกระทำที่ไม่แน่นอน จำไว้เลยครับ 3 ตัวนี้คือสิ่งที่มนุษย์เนี่ยจะไม่มีวันเหมือนกันเลย ต่อให้อะไรมาควบคุมก็ตาม เป็นคนเหมือนกัน แต่ไม่เหมือนกัน อย่างน้อยก็แตกต่างที่เชื้อชาติ หรือไม่ก็มุมมองของคนแต่ละวัฒนธรรม ถูกไหมครับ ฝรั่งมองอย่างหนึ่ง เอเชียมองอย่างหนึ่ง เรามองอย่างหนึ่ง แอฟริกามองอีกแบบหนึ่ง เห็นไหมครับ ไม่มีใครมองเหมือนกันหมด ดังนั้นอย่าไปเหมารวม เวลาดูดวงเนี่ยอย่าเหมารวม เขาบอกว่ารวยร้อยล้านพันล้าน อย่าคิดว่าเป็นตัวเอง คิดไว้ก่อนเลยว่าไม่ใช่ตัวเอง เพราะว่าจะทำงานอะไรถึงจะได้รวยร้อยล้านพันล้าน ถามก่อน บอกว่าจะถูกหวยเลยเบอร์ <laughs> ยาก ยากมาก ยากยิ่งกว่าทำงานเองอีกนะครับ คือผมจะบอกให้ว่า แนะนำว่าอย่าไปฝันลมๆแล้งๆเลย มันเป็นแค่ฝัน มันไม่ใช่ความจริง อันนี้ไม่ได้ด่าใครนะครับ แต่พูดความจริง พูดให้พวกคุณเข้าใจและตื่น แต่ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าไม่สนับสนุนให้เล่น คือไม่ได้บอกว่าเล่นหรือไม่เล่น มันแล้วแต่คุณ เงินคุณสามารถเลือกได้แต่ผมแค่บอกว่า มันมีสิทธิ์ถูกนะถูกมีสิทธิ์แต่จะถูกแล้วได้กำไรหรือถูกเยอะเนี่ย มันก็ไม่ใช่ทุกคน ต้องไปกลับไปดูพื้นดวงและอย่างหนึ่งพื้นดวงของแต่ละคนเนี่ย ไม่มีราชาโชคที่บริสุทธิ์ หลายๆคนไม่มีใครที่ได้รางวัลใหญ่ๆแบบบิ๊กบึ้มอะรางวัลที่1รางวัล เยอะๆเนี่ย ส่วนมากเขามีราชาโชคบริสุทธิ์เพราะว่า ท่านอาจารย์เขาได้พูดไว้ว่า ใครที่ถูกหวยเลยเบอร์แบบเยอะๆลอตเตอรี่รางวัลที่1พวกนี้คือราชาโชคที่บริสุทธิ์นะครับ เขาถึงจะได้แต่พวกเรามีราชาโชคกันแต่ไม่ได้นะครับเพราะว่าราชาโชคนั้นมักไม่บริสุทธิ์คำว่าไม่บริสุทธิ์หมายความว่าโดนบาปเคราะห์เบียนโดน ดาวคู่ศัตรูกุมเล็งอย่างเงี้ยครับหรือไม่ก็เป็นกาลกินีในดวงชะตาทักษะอย่างเงี้ยก็จะไม่ได้มันมีโหบั่นทองเยอะแยะเนาะโอเคจบแค่นี้ก่อนทีนี้การเงินเนี่ยครับต่อการเงินจะหาว่าพูดเยอะไปมั่วพอเรานึกขึ้นได้เราก็ต้องรีบกลับมา กระดุมพระเนี่ยสิ่งที่ได้ช้าแต่มั่นคงแปลว่าคนกรกฎเนี่ยเป็นคนที่ชอบเอื้อเฟื้อชอบช่วยเหลือผู้อื่นแต่วงเล็บคนเฉพาะในญาติพี่น้องของตนคือชอบช่วยเหลือผู้อื่นเนี่ยมีบ้างแต่ว่าไม่ค่อยส่วนมากจะเห็นแก่ญาติพี่น้อง ของตัวเองก่อนเสมอจำไว้เลยคำนี้คนกรกฎเป็นคนที่ คิดถึงคนอื่นชอบช่วยเหลือคนอื่นแต่ชอบช่วยเหลือเฉพาะคนที่อยู่ในครอบครัวของตัวเองหรือคนที่สนิทก่อนเสมอจะไม่ช่วยคนอื่นก่อนสเปะสปะนะครับไม่เหมือนคนพฤหัสอย่างคนธนูคนมีนอย่างเงี้ยอันนี้เขาจะชอบช่วยเหลือไปทั่วเลยนะครับคืออาสาขันอาสาช่วยแต่คนกรกฎเนี่ยจะเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือแต่เป็นคนที่ฉันเลือกก่อนนะครับและคนที่สนิทก่อนเท่านั้นด้วย คนที่เขาบอกว่าดาวจันทร์เป็นดาวแห่งโอบอุ้ม ไม่ใช่ โอบอุ้มหรือการดูแลการช่วยเหลือการสนับสนุนอะไรแบบเนี้ยอันนั้นเนี่ยมันก็จริงแต่มันหมายถึงดาวจันทร์ที่เด่นครับดาวจันทร์ไม่เด่นก็จะไม่ได้ช่วยใครนะครับดาวจันทร์ที่เด่นก็จะเป็นคนที่มีจิตใจเมตตาชอบช่วยเหลือผู้อื่นเพราะจิตใจมันแข็งไง คนใจแข็งก็จะเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนที่อ่อนกว่าแต่คนที่ดาวจันทร์อ่อนมันอ่อนอยู่แล้วอ่ะมันจะช่วยใครได้ถูกปะตัวเองก็ยังลุ่มลุ่มดอนดอนจะไปช่วยใครได้อย่างเงี้ยครับดังนั้นเนี่ยก็จะต้องมันจะแตกต่างกันอย่างเช่นราศีอื่นดาวจันทร์เด่นอย่างเงี้ยก็ชอบช่วยเหลือผู้อื่นได้เหมือนกันไม่ได้หมายถึงเฉพาะกรกฎเท่านั้นเราต้องแยกกันนะครับราศีกรกฎเป็นราศีที่ชอบช่วยเหลือผู้อื่นแต่วงเล็บในญาติพี่น้องของตนส่วนใหญ่นะครับแล้วก็แต่ว่าถ้าเป็นดาวจันทร์เนี่ยอันนี้คือแยกทั้งหมดเพราะทุกราศีมีดาวจันทร์หมดเนาะอ่ะทีนี้พอมันช้าแต่มันคงแปลว่าชอบช่วยเหลือผู้อื่นไงก็เลยทำให้ตัวเองเนี่ย มีความที่จะเสถียรในยากเพราะว่าอย่าลืมว่ากระดุมพระแปลว่าการเก็บสะสมคุณมีเงินเดือนมาปุ๊บสมมติว่าเงินเดือน 20,000 คุณก็เจียดให้คนนู้นคนนี้เหลือกินเหลือใช้ไม่ ก็พอดีแต่ไม่เหลือเก็บแล้วเมื่อไหร่มันจะเก็บได้อะเมื่อไหร่มันจะรวยอะเมื่อไหร่มันจะได้มันก็คือช้าไงถูกป่ะครับ แต่ว่ามั่นคงหมายความว่าคนราศีกรกฎเนี่ยถ้าตั้งมั่นตั้งใจอะครับยังไงก็จะได้แต่หมายถึงว่าเวลาช่วยคนอื่นเนี่ยอย่าช่วยคนอื่นเอาปลาไปให้แต่รู้จักช่วยคนอื่นโดยการให้เขาหาปลาอันนี้จะดีกว่าเพราะเราจะได้ลดกำลังในการให้เขาด้วยแล้วเราจะได้เหลือเผื่อตัวเองด้วยเข้าใจไหมครับไม่ใช่ว่าจะมีแต่ให้คนอื่นไปหมดนะครับโดยที่ตัวเองเนี่ยไม่เหลืออะไรเลยอันเนี้ยก็ไม่ดีเวลาทำบุญเวลาทำทานเนี่ย ต้องมีสติในการทำขนาดทำบุญทำทานยังต้องมีสติเลยครับถ้าไม่มีสติมันก็จะเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพบางคนเนี่ยชอบโทษ ว่าทำไมโลกนี้ไม่ยุติธรรมฉันทำความดีแต่ทำไมฉันโดนทรยศหักหลังอย่างนู้นอย่างนี้เพราะเราทำความดีแบบไม่ คิดหน้าคิดหลังอ่ะหรือเขาเรียกว่าทำบุญแบบไม่มีสติ ทุกอย่างก็เกิดขึ้นได้ครับเป็นดาบสองคมนะอย่าลืมต่อไปเล็งไปที่ภพมรณะมรณะคือสิ่งที่ได้ช้าแต่มั่นคงแปลว่าอะไร คนกรกฎเนี่ย มรณะคือโรคภัยไข้เจ็บแล้วก็หมายถึงมรดก ถ้าด้านดีก็คือมรดกใช่ไหมมรดกได้ช้าแต่มั่นคงเนี่ยคนกรกฎเนี่ยบางส่วนเท่านั้นนะครับเพราะคนกรกฎไม่ได้อยู่ในราศีปลายธาตุราศีปลายธาตุจะเป็นราศีที่ เขาเรียกว่าส่วนใหญ่จะได้มรดกกันผมเนี่ยเป็นคนราศีปลายธาตุแต่ว่าคุณเนี่ยเป็นราศีกลางธาตุดังนั้นขอโทษต้นธาตุราศีต้นธาตุเนี่ยก็มักจะมีส่วนหนึ่ง พี่ผมก็ต้นธาตุก็มีแต่ว่ายังไม่ได้เฉยก็มีเหมือนกันแต่ก็ไม่ได้หมายถึงว่าจะได้ทุกคนหรือจะได้ส่วนใหญ่แต่หมายถึงบางส่วนเท่านั้นนะครับอันนี้มีสิทธิ์ได้ส่วนมรณะเนี่ยแปลหมายถึงโรคภัยไข้เจ็บก็แปลว่า คนกรกฎเนี่ยต้องระมัดระวังเรื่องของสุขภาพ เพราะว่า ไม่ค่อยเจ็บป่วยแต่พอเจ็บป่วยทีนึงนี่คือแรงเลยนะ เพราะว่าช้าแต่มั่นคงแปลว่าไม่ค่อยเจ็บป่วยแต่ถ้าเจ็บป่วยทีนึงคือหนักเลยนะครับเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเราไม่ ได้ใส่ใจกับมันมากเพราะเราแข็งแรง เราเลยไม่ได้ใส่ใจกับมันมากพอมันเป็นนิดเป็นหน่อยเราก็รู้สึกว่าไม่เป็นไรชิลแต่พอเอาไปเอามามันอาจจะแบบร้ายแรงขึ้นมาละอะไรเงี้ยก็ต้องมาระวังนะครับพยายามใส่ใจดูแลสุขภาพนะครับทีนี้ เรามาดูตัวที่3นะครับตัวที่3คือภพปุตตะ ปุตตะเนี่ยหมายถึง บุตรบริวารการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆการลงทุนความเสี่ยงซึ่งเป็นราศีพิจิกเป็นราศีแห่งความเงียบงันหมายความว่าเป็นราศีเดียวที่เป็นราศีที่หมายถึงปกปิดทั้งหมดเลยไม่มีการเปิดเผยสิ่งใดออกมาคือไม่มีใครรู้ราศีนี้เป็นราศี secret นะครับคือลับสุดยอดพูดง่ายๆเป็นราศีลับสุดยอดเป็นราศีเดียวเลยเพราะว่าเป็นกีตะหมายถึงแมลงนะครับเป็นราศีเดียวที่เป็นกีตะ ทีนี้ปุตตะเนี่ย มันอยู่ราศี พิจิกเนี่ยซึ่งได้ช้าแต่มั่นคงแปลว่าอะไร ปุตตะหมายถึงภาวะอารมณ์ดังนั้นคนราศีกรกฎเนี่ยจะเป็นคนที่ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงทางภาวะอารมณ์บ่อยแต่ว่ามีจิตใจที่เข้มแข็งเด็ดเดี่ยวหมายความว่าถ้าคุณตั้งมั่นจริงๆอ่ะคุณลุยได้ทุกอย่าง นะครับเพราะว่าดาวจันทร์เป็นดาวของตัวเองเราควบคุมตัวเองได้ เราควบคุมอื่นไม่ได้แต่ควบคุมตัวเองได้ดังนั้นจึงหมายความว่าต่อให้มันว้าวุ่นใจกังวลใจยังใดๆแต่ถ้าเราอ่ะตั้งมั่นด้วยความมีสติเราก็จะผ่านพ้นอุปสรรคเราก็จะพยายามมีสติเรียกกลับคืนมามีจิตใจที่เข้มแข็งกลับคืนมาได้แต่เราต้องฝึกไม่ได้หมายถึงว่าวันเดียวจะทำได้หรือนึกขึ้นแล้วก็จะทำได้นะครับอะไรประมาณนี้อีกอย่างหนึ่งปุตตะเนี่ยหมายถึงการลงทุนช้าแต่มั่นคงแปลว่าคนราศีกรกฎเนี่ยมักจะ เขาเรียกว่า ค่อยๆเป็นค่อยๆไปทำอะไรไม่คือเนิบนาบไม่ได้แบบ เขาเรียกอะไรไม่ได้แบบ หวือหวา ไม่ได้หวือหวานะครับคือพยายามเขาเรียกว่าความคิดไอเดียคุณเนี่ยมันมีแต่คุณไม่ได้หมายถึงรีบที่จะทำแต่คุณเนี่ยหาจังหวะหรือหาสิ่งที่ชอบสิ่งที่ใช่จริงๆแล้วค่อยลงมือทำจริงๆมันก็จะมั่นคงคือพูดง่ายว่าคิดก่อนเนี่ย พวกเนี้ยพวกที่ผมพูดในคลิปเนี่ยจะหมายถึงการคิดก่อน เงินก็คิดก่อน มันไม่ได้มาเร็วแต่ว่าต้องจัดระเบียบ เพราะว่ามันอาจจะแบบได้มาช้าไง ปุตตะความคิดก็ต้องจัดระเบียบนะครับมรณะคือความเสียหายเนี่ยก็มาช้าก็หมายความว่าสุขภาพเนี่ยก็ต้องคิดวิเคราะห์ดีๆเพื่อให้ตัวเองไม่ป่วยเพราะว่าอาจจะหมายถึงเป็นคนที่ดูแลสุขภาพอยู่แล้วแต่มันไม่ค่อย แต่ไม่ค่อยจะป่วยไงมันก็เลยแต่ว่ามาทีหนึ่งมันคือแรงเลยอะไรเงี้ยอย่างที่บอกไปส่วนปุตตะคือการลงทุนเนี่ยคิดก่อนเสมออ่ะก็ดีค่อยๆคิดค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วก็ลงทุนก็จะได้โชคได้ลาภก็จะมั่นคงแต่จะได้ช้าลาภผลคือลงทุนช้าลาภผลก็ช้า มันเล็งกันเห็นปะ ลาภะเป็นราศีพฤษภโภคทรัพย์ของดวงโลกเป็นภพลาภะแปลว่าคนกรกฎเนี่ยมักจะมีโชคมีลาภหมายถึงพื้นเพคุณเนี่ยและเป็นคนส่วนใหญ่ด้วยไม่ใช่หมายถึงทุกคนเพราะว่าเราต้องกลับไปดูพื้นดวงชะตากำเนิดของตัวเองเพราะว่าคุณสังเกตไหมที่ผมพูดเป็นช็อตๆเนี่ย แค่รู้ลัคนาคุณอย่างเดียวแต่ไม่มีดาวสักดวงเห็นปะ เห็นไหมผมทายโดยไม่มีดาวสักดวงเลยเนี่ยแต่ผมสามารถทายพยากรณ์คุณได้เกือบทั้งชีวิตตามจริงไม่มีหมดมันมีอีกมันเอา3 EP มารวมกันเนี่ยเยอะแยะมากมายพูดเป็นชั่วโมงก็ไม่จบนะครับแต่เอาเป็นว่ามัน นี่แหละ ดังนั้นเนี่ยให้รู้ไว้ว่ามันก็มีจุดที่สามารถพยากรณ์ได้แบบคล้ายๆวิชาตาทิพย์นะครับแต่ไม่ได้หมายถึงจะถูกนะหมายถึงว่าไม่ได้หมายถึงจะถูกทั้งหมดนะครับอย่างที่บอกไปว่ามันมีทั้งถูกและไม่ถูกโอ้ราศีอื่นเนี่ย รีวิวกัน ควักเลยนะครับรีวิวกันเยอะแยะและมากมายว่าแม่นว่าจริงว่าตรงเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ถือว่าก็อย่างที่บอกไปว่ามันแม่นถึงเอามาพยากรณ์ให้ทุกคนฟังนะครับทีนี้ลาภะเนี่ยได้ช้าแต่มั่นคงแปลว่าคนราศีกรกฎเหมาะกับการเรียกเกี่ยวข้องกับอสังหาเพราะว่าธาตุดินเนาะแล้วก็โชคลาภก็หมายถึงว่าขายแล้วมันได้ก้อนใหญ่ มั่นคงหมายถึงพวกอสังหานั่นเองอย่างที่บอกไปช้าแต่มั่นคงคืออสังหานะครับก็ไปเน้นที่อสังหาคนกรกฎบางคนอาจจะได้มรดกมาก็คือนั่นแหละก็คือลาภะของเราที่จะได้แล้วก็เอาไปต่อยอดงอกเงยนะครับ อย่างอื่นได้นั่นเองเนาะก็ประมาณนี้แล้วกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ